ค่ะ แตงโมพารวยขอกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนาะค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามเข้ามารับชมรับฟังทางช่อง แตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยก็มาตามแนวทางค่ะ ของปู่ตาของแม่ครูให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังในวันที่สามเนาะค่ะ วันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะสำหรับอยู่หอเฮาวันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ดก็มีงานเนาะค่ะกลองยาวค่ะ เฉลิมฉลองให้ปู่เฮาค่ะ ว่าปู่ก็ให้แห่อ้อมบ้าน แต่ว่าปู่ก็ว่าอาจจะเว้าเอากลเอามนต์ซื่อๆเนาะค่ะ ก็จะมีกลองยาวบ่ค่ะ อยู่หอปู่เฮาค่ะ วันที่เจ็ดแล้วก็แม่ครูก็สิรวบรวมเนาะค่ะ ปัจจัยค่ะ ไปวัดสาธนุบุญเนาะค่ะ วันที่เก้าค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมต้นแห่หรือว่าทำต้นผ้าป่าก็มารวบมาร่วมกันได้วันที่เจ็ดเนาะค่ะ ทางทีมงานเราก็จะได้เฮ็ดให้คือกัน เพราะว่าได้โชคได้ลาภจากปู่เราประทานโชคให้เนาะค่ะ เราก็ต้องทำเป็นต้นผ้าป่าค่ะ ค่ะ ค่ะ หากบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ แตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องแตงโมแล้วเราก็ไปรับชมรับฟังปู่ตาพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกับแตงโมพารวยค่ะ
แตงไทยโอ้ไม่แตงโม แตงไทยว่ากันเริ่ม
ครับ
แตงโม
น้องแตง
เออน้องแตงโมน้องโม เออหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาจะเป็นนางชิติการนางสุภัตตาสิริรักษ์ พร้อมกับมือรัตอ่อน พัชรีชิติยาคณิษฐาอ่ะมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกทุกคนบ่ได้อ่านเหมือนมาได้
ครับปู่
อืมอ่านเพราะเขาโค้งแล้วลืม
ครับ
เออพันมาจากของไอ้
จ้าปู่
นาย โอ้นางก็หรือว่ามันนางนางบรรจงสมบัติหนึ่งพันบาทเออนางรัตดาโพขึ้นพิกา นายชื่อสุธานางสวัย นางนางธนา นางวันนิพาเอามือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยคุกคุกคนนะลูกนะอืมรวดรวดบัดเดียว นางสถิการวันนึกกันอืม เออร่วมบุญและขออุทิศส่วนบุญให้นายสมหมายอืมผู้ร่วมรับรับขันไปถวายกลุ่มเงินสามพันบาทเนาะ
จ้าปู่
อ่าขอให้นางสถิการอืมอุทิศให้อืมนายสมหมายอ้าว ให้อืมไปผู้พุ่มคือถือผู้ร่วมรับรับขันไปเริ่มเอาลูกเต้าลูกร้านลูกเมื่อเขาเฮ็ดหาเออให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อนายสมหมายปะงืดรำอาดูดือมือแห้งผู้รู้ก็ได้ผู้ใจก็อืมวื้อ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 ไปแล้วล่ะคือเมืองมือเนี่ยอืมเนาะ อันนี้ เออร่วมบุญมาท่านเขาเก็บบักเอ๋บน
ครับ
นายสันทัดยอดเชิงห้าร้อยบาทนางนกตาจ้ามันเมื่อไรหรือบอกว่าขอทุ่งรัก มันแพงกว่าจะคือเดือดจะเกาเริ่ม
ครับนอน
คือนางตาตาพอ
นอน นอนกองก้นจุดจุดจุดปู
เออมันคือให้ปวดทั่วคือเพื่อให้หัวหงอน ใครตบหัวมันเกลือเมื่อนั่งหามือโขกมือดาบมือโขกมือหวานคือนั่งตาตา
ร้องเพลงม่วนบ่ล่ะปู่คืน
โอ้เช่าเลยได้หลาย คือเพียงเจ้า ของทุ่ม เงินรวมกับไข่ตาตาหันได้จับไม่รู้ว่าถูกคักเนาะ เธออือบอกหัวงองเธออืออยากเออรู้หัน คือยังปากเปื่อยว่ากันยากไม่กันรวม
ยากไม่ปู
โอ้ยพอปืนหูแบบก็อย่างไร เออก็บอกคือก่อยค่อยกูบอกนั่นไข่รู้มันคักดี เออร่วมบุญ เออกับองค์ปูเคยบอกเออกับอีนางปัทมาวาไรตี้เอามือโขกมือดับมือโขกมือมันคือขันลูกร้านมวนก็คือนั่นแหละเออ
ครับปู
เออเพราะจะคือเลือดนั้นดอก อันนี้เขาอีนั่งนั่งร้อย อ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมามันไหลมาเรื่อยๆลูกดอกเออนั่ง นั่งนอนมันบ่ตายดอก
ครับปูยิ้มคารวะปูครับ
โอ้ยเริ่มขึ้นแล้วบ่เริ่ม
เลื่อนแล้วครับเอาว่าเป็นแม่ปู
บอกคลิปเปิดเริ่มมันเป็นก็คือ
ครับยิ้มเอาว่าเป็นครับปู
โอ้ย อย่าได้กับไปนะเห็นไหม โอ้ เริ่มเลยค่ะเริ่มไปทั่วคือ ขึ้นปืนไทยคอแต่บอก
ปูให้แล้วเอาว่าเป็น
เออก็คือแล้วมันเอาว่าเปลือกขึ้นมา เดี๋ยวให้ผู้อื่นรอหรอก เรื่องมันคือได้ก็น่ะ เออเรื่องขอกลับกันว่าจะคืนปืนให้พ่อ ว่าแล้วปืนมันเป็นแปดบอกเดียวกับมือแปดคน มันจะตีได้บ่เรื่อง
ครับยิ้มเลยมากสิบเจ็ดไม่ปูตีไป
ปืน
สิบแปดก็เอาอยู่ปู
คือ
เปิดในบ้านไหนมันสิบเจ็ด
เว้างั้นกับไปนะอาจารย์คืออะไรจะมันปืนมันงูอื่น
ครับปู
ให้หกชุดก็คือเก้าชุดก็บ่ อวยหัวอวยหางแค่ตัวเดียวมือทุกทายมาปืนมันหนาขักเนาะ
ครับ
วันนี้ก็จะกลมคือเก้าแต่เรื่อง
ครับปู
ให้กลมไปได้มาเก่าบ่ปืน
ครับ
อ้าวมือโขกมือดาบมือโขกมือหมันก็ลืมเด้อ
ครับปู
เอาลูกหรือมือแห้ง
กินทองเชื่ออยากจะไปกินที่
อันนี้ไอ้พารวยแตงโมพารวยกราบคารวะอือพ่อเอามือโขกมือดาบมือโขกมืองานทำงานดีๆแล้วพ่อมือรางวัลให้นะลูกนะ
สาธุ
ลูกหรือมือแห้งอยากได้รถบ่ท่านได้ดอกบ่ท่านถึงอ่ะ รถบ่ท่านถึงมาท่านนี้ว่ะ งอดบ่ท่านถึงบ่ได้หรือนั่นแต่โม่รอไปก่อน บ่ไม่ขาดนี่ดอกขาด ขาดหนาจุพ่อ บ่ไม่ขาดหนา เร็วๆอยู่นะ แต่ว่าปีนี้ได้รู้กับปี คือไม่ไก่ ผู้กลางเสียผู้ กูคืออัดไว้ลูกกูบ่ให้บักเรื่องหูจัก
ค่ะ
เอออยากได้ส่วนตัวคือพ่ออยากได้รถเก๋งคือถึงจะขั้นว่าขั้น
<chuckles>
เที่ยวหรือบ่พ่อคือหัก
จ้าปู่
ใจบ่
ใจว่า
กล้าบ่กล้าเร่งบ่
ลิง
กล้าแรงบ่ล่ะครับพ่อให้กล้าแรงบ่เอา
จ้าปู่
แต่ว่าขั้นพ่อให้รถอีนั่งเก่งโม่ต้องแรงระดับมือได้บ่
ระดับใดปู่
เออระดับมือแรงจะแรงเร็วหลายมันอันตรายเออ
จ้า
เรียนขาดและเขาสิจับคนเรียนจะเก้าสิบน่ะ
จ้าปู่
เรียนจะเก้าสิบน่ะเออ
แล่นแล่นเมื่อใดล่ะปู่
จ้าปู่
หืมหืม
ให้แล่นเมื่อใดล่ะเหยียบเมื่อใด
มือได้คือมือนั่นแหละเรียนแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันคือ
ค่ะปู่
กำลังหาเงินอยู่เยี่ยม
ครับ
เยี่ยมก็คือบ่ออกซอยแจกหมู่รู้บ่
<laughs> เอาสวยปู
หัว
ออกซอยเขาก็ยืม
ครับ
ผู้คือได้ก็ออกซอยให้หมู่เดี๋ยวจะหาสิบบาทเยี่ยม
ครับปู
เอาก็คือเยี่ยมออกซอยแจกหมู่ไป
ครับปู
พ่อก็คือออกให้คือกัน
ครับ
ออกให้อีนั่งแตงโมนี่พ่อคือออกอืมว่ามันคืออยากจะเก่าคือเพิ่ม
ยังว่าปู
เอาปู่ตาออกให้อีนางแตงโมเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทไปต่อทึ่งคือโรเตอร์
จ้าปู่
ยืม
ครับ
ยืมก็ต้องออกคือกัน
ครับ
อืมหากันเคลียร์ผ่านพังยืมก็ยังคือเคลียร์แต่โม่นะ
ครับปู
ยืมออกจากเก็บคือไปยืม
เจ็ดสิบติปู
อืมยืมออกเก็บคือปู่ตาออกเก้าคือเนาะโอเคเนาะยืมเนาะตามนั้นเด้อ
ครับปู โอเคครับ ครับ
นั่นจะโม่ตามนั้นอืม
สาธุจ้าปู่
เอาเอฟซีผ่านมาทางช่องบักเสียเอกเอามือโคกมือราบมือโคกมือไม้ครูปู่ทุกคนรำด้วยพอคือว่าอ่านคือมันได้ใจเย็นบ่อ่านก็ได้คือเก่าเรารูปบาทเดียวอ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญเอออันอ่านก็อ่านอันบ่อ่านก็บ่เป็นหยังดอกเอื้ม
ครับปู
คันอ่านมืออื่นก็บ่ได้ลง
ครับ
อันนี้นางสุภาพันธ์เอี่ยมบุญเออร่วมสั่งมหาเจดีย์หาพันบาทพวงมาได้เก่าพวงถวายครูรือปูตาอ้าวให้ซื้อพ่อมเอามือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รู้ว่าพระโทมาคืองามเกิดขึ้นการหกคือเรื่อง
ครับผมก็ดีที่ปู
บอก บอกเก้าคลิปแล้วว่ามันหันหก
ลดลดลงพวงหนึ่งกับหกหนึ่งที่ปู
อืมเรื่องหันเบ้าง่ายกับเบ้าเบ้าก็ได้เรื่องใช่พระขาบาทอืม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 ก็คือเรื่องเด้อ
ครับปู
เออนางพจนีบุญมาร่วมข้างมหาเจดีย์ห้าพันบาทติ๊บด้วยอ้าวร่วมเป็นเงินเจ็ดพันบาทเนาะอ้าวให้มือโชคมือแรกมือโชคมือหมายนะลูกเด้อทุกผู้ทุกคนดำด้วย อันนี้เอฟคือผ่านมาทางอีนางเกวัน
เขียนชื่อ
นั่งสมพานเอาเออถวายน้ำอีพอเช่าเออแพ้อืมข้าจะว่าอีพออืมอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้ออีนางสมพานกูกลางไปคือก็มันคือมาหรือไง
จ้าปู่
อืม สิบเก้าบาทนั่นนะ ได้สิบเก้านะเออ
อืม
เออสิบเก้านั่นนะบอกคือเออเรื่องงงงงง
เจ็ดเก้าปู่เจ็ดเก้า
มันออกคิดครับ
เรื่องสิบเก้าสิบเก้าเร็วๆนางวิไลวันก่องก่อนนายเอกชัยพวงหูงานทำตามสัญญากับองค์ปู่คนละครึ่ง เยี่ยม
ครับ
ได้อื้อหรือเก้าศูนย์เจ็ดพอ
ครับว่าจาปู
เริ่มมึงดู
ว่าจาปูศักดิ์สิทธิ์ครับปู
มึงดูนางอีนางกองก่อนมาใส่พออื้อหรือแบ่งกับปู่ คนละครึ่ง ร่วมสร้างมหาเจดีย์หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเห็นบอกก็ก้อยเอาอีกบ้อง
เอาอีกจ้าปู่
แบ่งครึ่งเลย
จ้าแบ่งอีกจ้าปู่
บอกเชื่อมันบ่แก่ เอาอย่างนี้ให้อีนางกองกอยขั้นสามตัวมันได้หลายมาเนาะ
จ้าปู่เราออกสาม
ครับปู
เอาช่วงบ่ายๆคือเก่า
จ้า
อืมเอาช่วงบ่ายๆก็ ให้อีนางกองกอยอุมารุกุกุอุมารุกุกุบ้านเลขที่ไม่ใช่รถใหญ่ไม่เคือง เออรถยิ้มก็ไม่ใช่รถแดงปู่ของใช่ เอาขั้นแดงเด้อ
ขันแดง
ไอ้แก้วเงินน่ะนะปอกอย
ครับ
จ้าปู่
เออขั้นแดงพอเอามือเข้ามือแรกมือเข้ามือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะอีนางกองกอยบอกเคยเอกมันมันจะทวดชาติฟาดทุ่มเร็วๆสิบเจ็ดบอกเคยเอกสิบเจ็ดสิบเจ็ดอืม
สิบเจ็ด ครับปู
อืมเหมือนยัง
จ้าปู่
เหมือนจะบอกอืม
ครับ
อันนี้นอชอคาริคาอุ่นแค่อืมคารวะองค์ปู่สองร้อยบาทอามือเข้ามือได้มือเข้ามือมันหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยพรุ่งนี้หรือจะมาหาพ่อได้เจอกันเนาะนางคาริคาวันนี้ขอค่าน้ำมันอีพ่อเอาไปเลยวันนี้ค่าน้ำมันของอีนางคาริคาจะมาหาพ่อพรุ่งนี้เอาไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเด้อค่าน้ำมันให้เจ็ดสิบ
บ่ทันเลย
สาธุสาธุปู
อืมเขาถึงว่ามืออื่นได้เริ่ม
ครับ
เออเขาเรียกให้เขาจะมือนี่เออ
หกสิบบาท
ครับ
เนาะ เขาจะไม่มือเงินเติมน้ำมันมาหาพ่อกันมันงานฟ้องมันคือหยัง
<laughs> ฟัง
เยี่ยมเจ้ามือขึ้นกับมือเจ้าฟ้องนะ
ครับ ครับ
เมื่อจะรีบนำบอกความนี้เป็นฟ้องเริ่ม
ครับครับปู
ไม่หัดฟ้องเริ่ม มันเป็นอย่างมันคือมือฟ้อง มันอยากพูดแต่พอถึงบ่ แกชวน
เจ็ดศูนย์
สาธุสาธุ
อืมเดี๋ยวบ่ชวนมึงด้วย
สาธุสาธุ
น้ำมะพร้าว เจ็ดจุด
หวานดื่มหวานมะพร้าวอ่ะ
ครับปู
ช้อนลงไปมันเป็นฟองมันจะนำมะพร้าวกับเป็นฟองเฮ้ยคือคุณร้อยแล้วลองมือมัน
เลขเจ็ดศูนย์ร้อยเราลองเลยติปู
แม่นยืมมันคือจะทันยืม
ครับ
อืมเราก็คือของเอา
ครับปู
ให้ลูกรักมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
มีอะไรบ้าง ใช่มัน
ค่ะ แตงโมกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็รอคอยเนาะค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์ค่ะค่ะ กับข้าวกับน้ำค่ะน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะ ปู่ตาเฮาค่ะ จัดให้ค่ะ มื้อนี้บ่หลายโตเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ สำหรับวันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ดค่ะ ผู้ใดจะมาร่วมเนาะค่ะ เบิ่งกลองยาวค่ะร่วมบุญกับแม่ครูเฮาเนาะค่ะ วันที่เจ็ดอยู่หอปู่ชีปะขาวค่ะ ปู่ตา แตงโมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับที่ปู่บอกนะคะ ที่แม่ครูบอกค่ะ คือวันที่เจ็ดเนาะค่ะ จะอยู่หอปู่เฮาจะมีงานเนาะค่ะ จะรวบรวมเงินไปแห่วันที่เก้าอยู่วัดสาสมบูรณ์วรารามเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดจะมาร่วมกลองยาวค่ะ อยู่หอปู่วันที่เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาค่ะ จัดด่วนค่ะ แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเปิดคลิปมาเนาะค่ะ ปู่ก็บอกนายสนมค่ะ วิ่งรอบสนามค่ะนายสนมให้วิ่งรอบสนามเนาะค่ะสิบเจ็ดรอบค่ะสิบเจ็ดรอบเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะ แตงโมกับน้องไอ้เนาะคารวะองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาค่ะ ในขันเดียวกันเนาะค่ะ ปู่ก็บอกว่าแตงโมอยากได้รถบ่ว่าซั่นว่า ค่ะ ปู่ก็เลยบอกว่าพอจะให้ใจบ่ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ปู่ออกให้แตงโมก็คือเก้าสิบค่ะ ให้ยิ้มออกซอยแตงโมนำเจ็ดสิบค่ะ เพื่อได้ขี่นำแตงโมว่าซั่นปู่ว่าเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าเอาเก้าสิบกับเจ็ดสิบมารวมกันก็เป็นร้อยหกสิบเนาะค่ะ แต่ว่าด่วนๆเนาะค่ะสำหรับปู่ บอกเสี่ยเอกก็คือเจ็ดสิบเนาะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไปเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้ค่ะ โชคหมานและร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ แตงโมกราบขอ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอเค
เอ่อสมมุติ